มาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในหัวข้อของการฝึกแบ่งสติตามการใช้งานหรือกิจค่ะ การฝึกสติขั้นตอนแรกนะคะ คือการมีฐานสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกในขณะทำกิจต่างๆ ด้วยการรู้ลมหายใจและรู้ในกิจที่ทำไปพร้อมๆกันค่ะ ในชีวิตจริง เราสามารถฝึกสติไปตามกิจกรรมที่แตกต่างกันได้ โดยเรียกการฝึกในขั้นตอนนี้ว่าการแบ่งสติตามการใช้งาน กิจที่เราทำแบ่งได้สองประเภท คือกิจภายนอกหรือทำกิจกรรมต่างๆ และสภาวะภายใน คือการรู้นึกคิดต่างๆ เราจึงแบ่งสติไปตามงานได้ทั้งสองประเภทค่ะ ในกรณีของกิจภายนอก บางกิจกรรมที่ต้องการความใส่ใจสูง เราก็ต้องแบ่งสติไปกับงานที่ทำให้มาก ส่วนที่รู้ลมหายใจก็จะน้อยลงค่ะ จะทำให้เราเนี่ยทำงานที่ต้องใส่ใจได้มาก โดยไม่สะสมอารมณ์และความเครียดค่ะ ในทางตรงกันข้าม ในบางกิจกรรมที่ไม่ต้องการความใส่ใจสูง เราก็สามารถกลับมาอยู่กับลมหายใจได้มากขึ้น ในอีกด้านหนึ่งก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาวะจิตใจ หากในขณะที่ทำกิจกรรม ท่านเกิดอารมณ์ที่รุนแรงขึ้น เช่น อารมณ์โกรธ อารมณ์ว้าวุ่น หรืออารมณ์ท้อแท้ ท่านสามารถทำให้ใจสงบได้ โดยการอยู่กับลมหายใจให้มากขึ้น อยู่กับสิ่งที่ทำให้น้อยลงค่ะ ท่านก็ยังสามารถทำกิจกรรมต่อไปด้วยจิตใจของท่านที่ยังรักษาความสงบไว้ได้ค่ะ หรือลองฝึกกิจกรรมการแบ่งสติในการเดินนะคะ โดยใช้การเดินขึ้นลงบันได ขณะที่เดินขึ้นลงบันได ท่านไม่ต้องสนใจมากนัก เพราะการเดินขึ้นเป็นเรื่องง่ายค่ะ ไม่ค่อยเกิดความผิดพลาด แต่จิตใจของท่านจะไม่ชอบ เพราะคิดถึงความรู้สึกเหนื่อย ท่านสามารถใช้หลักที่กล่าวมาได้นะคะ โดยขณะขึ้นบันไดให้อยู่กับลมหายใจให้มาก ให้อยู่กับความรู้สึกของเท้าเล็กน้อย ส่วนในขณะที่เดินลงค่ะ จะต้องอาศัยความระมัดระวังสูง อุบัติเหตุ และการบาดเจ็บของข้อเท้าส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นขณะเดินลงบันได ท่านลองฝึกสติในการเดินลงบันได โดยให้สติอยู่กับเท้าที่สัมผัสกับพื้นให้มาก อยู่กับลมหายใจเพียงเล็กน้อย แล้วก็เดินลงบันได โดยไม่ต้องจับราวบันได การปฏิบัติการฝึกสติตามการใช้งานหรือกิจค่ะ ขั้นแรกนะคะ นั่งในท่าที่สบายค่ะ หลังตรง หายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ สองค่ะ เริ่มจากการทำสมาธิแบบหลับตาสักหนึ่งนาที เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าออกยาวๆ สัก ห้าถึงหก ครั้ง รับรู้ลมหายใจเข้าออกที่บริเวณปลายจมูก ข้างที่ชัดกว่า ตรงตำแหน่งที่ชัดที่สุด ดูต่อไปต่อเนื่องนะคะ ด้วยลมหายใจปกติ ถ้ามีความคิดเกิดขึ้น ก็รู้ตัว แต่ไม่คิดตามค่ะ เตือนตัวเองให้กลับมารับรู้ลมหายใจใหม่ ด้วยการหายใจเข้าออกสัก หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วดูไปให้ต่อเนื่องด้วยลมหายใจปกตินะคะ สาม ค่ะ เมื่อครบหนึ่งนาทีค่ะ จากนั้นให้ทำสมาธิแบบลืมตาอีกหนึ่งนาที ไม่ต้องสนใจสิ่งที่เห็น ให้สังเกตลมหายใจเข้าออก โดยไม่ต้องหลับตา ถ้าลมหายใจไม่ชัด ก็หายใจเข้าออกยาวๆ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ดูไปให้ต่อเนื่องด้วยลมหายใจปกติ สี่ เมื่อครบหนึ่งนาที ลองเปลี่ยนจากสมาธิลืมตา เป็นการมีสติด้วยการรับรู้ลมหายใจเล็กน้อย รู้ในกิจกรรมที่กำลังทำอยู่ไปด้วย การฟังด้วยจิตพื้นฐานจะวอกแวกได้ง่าย และถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ เช่น อารมณ์เบื่อถ้าฟังนานๆ อารมณ์โกรธถ้าฟังในสิ่งที่ไม่ชอบ แต่การฟังด้วยสติโดยรู้ลมหายใจไปด้วย จะทำให้การฟังเปลี่ยนเป็นวอกแวก และสอดแทรกด้วยอารมณ์น้อยลง แม้ช่วงแรกจะรู้บ้าง ไม่รู้บ้าง ไม่เป็นไรค่ะ ลองเตือนให้กลับมารู้ใหม่ ทำบ่อยๆ ก็จะชำนาญขึ้นเองค่ะ ห้า ใช้ปากกา ดินสอ ให้ผู้อบรมนะคะ หยิบจับขึ้นมา ตอนแรกค่ะ ให้หยิบจับแบบธรรมดา เหมือนกับที่เราทำในเวลาปกติ แต่การจับในครั้งที่สอง ขอให้เริ่มใหม่ โดยการรู้ลมหายใจไว้เล็กน้อย จากนั้นให้ฝึกการหยิบจับด้วยการรู้ลมหายใจ รู้สัมผัสของปากกาและดินสอค่ะ หก ให้ผู้อบรมเล่าถึงประสบการณ์ เป็นไงคะ เห็นไหมคะ เวลาที่เรามีสติ จิตของเราจะไม่วอกแวกค่ะ ไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ เราจะอยู่กับกิจนั้นและเก็บรายละเอียดต่างๆได้มากขึ้นค่ะ ฝึกการหยิบจับเป็นกิจกรรมที่เราทำบ่อย และสามารถทำอย่างมีสติได้ค่ะ เจ็ด ลุกขึ้นยืนค่ะ ต่อไปขอให้ลุกขึ้นยืน ยืนอย่างมีสติ ด้วยการรู้ลมหายใจเล็กน้อย รู้สัมผัสของเท้า ที่พื้นนะคะ ลองสังเกตที่เกิดขึ้นพร้อมกับรู้ลมหายใจที่บริเวณปลายจมูกไปด้วยนะคะ จะพบว่าเราสามารถยืนได้นิ่งมากกว่าที่เคยเป็น และยืนได้นานโดยไม่รู้สึกเบื่อค่ะ ใช้เวลาในการฝึกประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ แปด จากนั้นค่ะ ให้ลองเดินไปรอบๆห้องค่ะ สัก สองถึงสาม รอบ เดินตามปกตินะคะ อย่าเดินช้า โดยให้รู้ลมหายใจเล็กน้อย และรับรู้สัมผัสของเท้า ข้างที่สัมผัสกับพื้นไปด้วยค่ะ จะพบว่าเราเดินได้อย่างมีสติ ไม่วอกแวก และไม่สอดแทรกด้วยอารมณ์ต่างๆ เหมือนอย่างที่เคยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาในการฝึกประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ ให้พิจารณาหรือแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ดูนะคะว่าจากประสบการณ์ที่เคยฝึกสมาธิมาแล้ว และครั้งนี้ซึ่งเกี่ยวกับประสบการณ์การฝึกสติในการฟัง สัมผัส ยืน และเดิน